ก็เลย ให้ฟังดูลูกมัน
อืม ส้มก็ไม่ค่อยดีนะครับ ป่วยเต็มที่นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็พอสู้ได้แล้วครับ แต่ว่าก็ยังหนักอยู่สำหรับส้มนะครับ ไถ ไถออกแล้วก็เกตนะครับ เพราะว่าตรงนี้ชันมาก แล้วก็ใช้พื้นที่ไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยต้องไถออกแล้วก็เกต นะครับ นี่แนวเดิมนะครับ แล้วก็ ทำให้ตรงนี้เป็นแผนที่ใช้ได้ เป็นเวทีได้ แล้วก็เป็นถนนด้วยนะครับ ก็เลยต้องมี มีวิธีที่จะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขพื้นที่นะครับ อย่างตรงนี้ก็ หลังจากที่เชเทนะครับ แล้วก็มีน้ำเซาะร่องนะครับ มีน้ำเซาะร่อง แล้วก็ทำเปลี่ยนเป็นถนน ครับ แล้วให้น้ำลงมาเป็นระเบียบหน่อยนึงนะครับ ไม่ให้ไปเซาะกัดต้นยางล้มอีกนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ ก็มาทำงานกันสามคนนะครับ มีพี่สมานไปขุดหลุมเตรียมไว้รอคนงานเพื่อที่จะเอา เอ่อเบี้ยดาวเรืองนะครับ มาลงนะครับ ก็เดี๋ยว คงให้หยุดก่อนนะครับ เพราะว่ามันหนักไปนะครับ หนักไป เดี๋ยวเอา ปุ๋ยมาลงช่วยกันนะครับ เอาปุ๋ยก้นมาลองก้นหลุมเสร็จแล้วก็ค่อยเอาเบี้ยมาลงนะครับ นี่ก็เริ่มไล่ละนะครับ นี่ก็เริ่มปรับเกรด ด้านทางลงนะครับ กับ แผนตรงนี้นะครับ ให้ใช้ได้ให้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็เป็นเวทีด้วยเป็น เป็น ในเรื่องของทางเดินด้วยนะครับสองอย่างนะครับส่วนด้านบนนี้ก็จะมีปรับมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็คงสวย ครับ แล้วพบกันนะครับ ที่วังโป่งสมานฟาร์มจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นี้สมชายก็ปรับ ปรับเกรดในช่วง ฐานนะครับ ฐานเวทีแล้วก็ถนนในตัวนะครับ ให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็น จุดทำงานที่เป็นแปลงเกษตรขั้นบันไดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นั้นจากวงบ่อบาดาลตรงนี้นะครับ ที่ที่จะเตรียมทำเป็นแทงโอเวอร์โฟลนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ผมก็จะตัดเป็นทิวโค้งเข้าไปนี่นะครับ ให้รับกับลูกเขาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น curve เข้าไปตรงกับแผ่นนู้นนะครับ ดินตรงนี้ก็จะเอามาปาดกบตรงนี้นะครับ เป็นต้นไม้ต้นนี้จะเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องดูแลเขาเพิ่มนะครับ แย่งอาหาร คงสวยให้ได้ครับ แล้วพบกันที่วังโป่งนะครับ นี่คือแนวที่ผมวางนะครับ แล้วนี่คือสิ่งที่ส้มกับพี่สมชายทำ มันเกินกำลังจริงๆครับ มันเป็นงานของแมคโครแต่ส้มต้องทำ เพราะหัวหน้าเก่งไม่มี แต่หัวหน้าเก่งอยากได้แบบนี้ พี่สมชายว่าไงครับ ทำครับ เอาให้ถึงที่สุดครับ สุดจริงๆครับ สุดจริงๆ ใจนี่คืองานวันนี้ที่เป็นวันหยุดนะครับ ก็ สามคนนะครับ รวมกับน้องส้มก็เป็นสี่นะฮะก็ได้สิ่งนี้ครับ สิ่งที่เรียกว่าปรับเกรดใหม่นะครับ กำลัง เคลียร์นะครับ ว่าความคมชัดของพื้นที่นะครับ ได้ขนาดไหนแล้วนะครับ ก็ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วยน้ำมันมาบ้าง ช่วยส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะครับ ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมขาดก็ดำเนินไปได้แล้วนะครับ ดำเนินไปได้ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้สู้คนเดียวนะครับ และผมก็ไม่ได้สู้เพื่อตัวผมเองนะครับผมสู้เพื่อทุกคน ที่ร่วมอุดมการณ์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ เป็นวันที่อีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราได้ขยันแผนเตรียมแผนขยับขึ้นมาเพื่อรองรับ การทำงานของคนงานนะครับ นี่ก็เตรียมร่องทิ้งน้ำแล้วนะครับ ว่าผมจะทำอะไรกัน จะเดินแบบยังไง นะครับ จะเข้าออกยังไงนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นคิวเป็นหลุมนะครับ ก็นู่นแหละครับ คนขุดนะคนขุดชื่อสม เอ่อชื่อสมานนะครับ สมานหลวงจันทร์นะครับ คนไถคนเกตปรับชื่อสมชายหลวงจันทร์กับน้องส้มนะฮะอันนั้นน้องจอบนะครับ นะฮะก็ขุดหลุมนะครับ เตรียมรอ อ่าสมาชิกนะครับ ที่จะ อ่ามาปลูกดาวเรืองนะครับ ดาวเรืองเนี่ยมีประโยชน์นะครับ ก็คือไล่แมลงนะครับ นี่เราก็ ปลูกดาวเรืองแล้วนะครับ นี่แนวเริ่มต้นนะครับปลูกเป็นแนวตลอดไปนะครับนี่ก็จะเป็นแปลงเรานะครับว่าเราจะปลูกอะไรจะทำอะไรอีกทีหนึ่งนี่ก็จะเป็นแนวไป แนวก็จะประมาณนี้นะครับ ยาวไปนะครับเป็นหลุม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 ตลอดนะครับ ตลอดแนวโค้งไปนะครับ ส่วนตรงนั้นก็ไล่แล้วนะครับ เกลี่ยหน้าดินนะครับพี่สมานก็อดทนกับผมมากๆนะครับ ก็รู้ใจผม แล้วก็เราเดาทางกันออกแล้วนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย แปลว่าแทนคุณพ่อหลวงจริงๆแล้วก็พ่อหลวงทำให้พวกเรา ตอนนี้พวกเราทำให้พวกเรากันเอง สู้ครับ สู้เพื่อวันข้างหน้าเพื่อลูกหลานเราเองนะครับ แล้วพบกับคนวังโป่ง ที่วังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์สมานฟาร์มครับ